เทนนิส พาณิภัค เปิดใจหลังจากคว้าเหรียญทองเอเชียนเกมมาครองได้อย่างสะใจ ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ ตอนแต้มขึ้นไป 23 คือถอดใจไปแล้วกับเวลาที่เหลือเพียงแค่นาทีนิดๆ แต่พี่ๆ กับที่บ้านที่มาเชียร์บอกช่างมันทำให้เต็มที่ เลยใส่สุดไม่สนอะไรแล้ว เพราะเป็นเอเชียนเกมครั้งสุดท้ายของหนูแล้ว พอทำได้ก็ดีใจมาก ขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจ ดีใจคว้าเหรียญทองมาให้กับตัวเองได้ในการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งสุดท้าย และดีใจที่คว้าเหรียญทองมาให้กับประเทศไทยได้ เป็นคำสัมภาษณ์หลังจากน้องเทนนิส พาณิภัคครับ และคว้าเหรียญทองเอเชียนเกมมาได้แบบน่าตระหนกตกใจนิดนึง ในยกที่ 3 ครับ คะแนนของทีมชาติจีนไหลกระโดดไปเลย นำ 23 ต่อ 0 ก่อนจะมีการประท้วงแล้วก็แก้ไขคะแนนกันใหม่ แก้ไขเสร็จก็กลับมาแข่งใหม่ ทีมจีนยังนำอยู่ 6-0 แต่น้องเทนนิสไม่ยอมแพ้ครับ เตะศีรษะสี่ครั้งรวดครับ นำ 12 ต่อ 6 ก่อนจะจบเกมการแข่งขันด้วยคะแนน 12 ต่อ 9 น้องเทนนิสคว้าเหรียญทองเอเชียนเกมมาครองได้อย่างสะใจครับผม